เป็นเอกเพลงวันครับเอเรสซิ่งการาดเอปาทูลานข้าวโชควิเชียร
อ่า อยู่ track A ฮะ
เวลา เวลาของเขาที่เข้ามาเนี่ย แปดจุดแปดสี่ห้า แล้วขออภัยครับคุณผู้ชมเจกอัลฟามาแล้ว
แปด ชาศูนย์ track B
track B ครับอนุวัฒน์มณีอินครับ หนุ่ยเป๋อสุพรรณบุรี ecushop ทีมไทยแลนด์ แปดจุดแปดสี่ห้า
ครับ
Up next, car number fifty-one on track A. เป็นเอกเพ่งวัน from A Racing Garage. His best qualifying run is eight point eight eight two seconds. On track B, number fourteen, อนุพงษ์เปลี่ยนสีไพศาลเทอร์โบ and S. Saburi. His best qualifying run was eight point eight three six seconds.
แก้ไขนิดนึง ภาษาไทยผิดภาษาอังกฤษถูก track B ครับหมายเลขสิบสี่อนุพงษ์เปลี่ยนสีไพศาลเทอร์โบเอสสระบุรีครับ
ตอนนี้ on board อยู่นะครับ เรามี GoPro ให้ได้เห็นบรรยากาศภายใน นี่แหละครับ บรรยากาศรับชมแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เหมือนมาอยู่ในสนามครับ
ครับ
ต้องบอกว่าเหมือนอยู่ในสนามจริงๆ รับชมแบบนี้ล่าสุดเลยสถิติที่เราทำไว้ที่บริเวณของห้าที่สนามแข่งของห้า
ครับ
ห้าแสนห้าหมื่นคน
ว้าว
เข้าไปชมการแข่งขัน
มาดูอนุพงษ์เปลี่ยนสีกันดีกว่าครับ มา qualify ไปอันดับหนึ่งวันนี้เวลาเท่าไหร่
ไปแล้ว
เก้าจุดศูนย์สี่สี่ ครับ
โอ้ย
ส่วน track A นั้น เก้าจุดเก้าเก้าหนึ่ง ครับ
แต่เมื่อกี้ track A มีข้าม track นะฮะ
มีข้าม track ใช่ไหม
ข้าม track ครับผม
อืม
ข้าม track นี่ก็ถือว่าเวลาเป็นศูนย์ใช่ไหมฮะ
เป็นศูนย์เป็นศูนย์ เป็นศูนย์
ข้าม track แสดงว่าเพลงนั้นไม่ค่อยเพราะ ไปอีก track นึงดีกว่า
แล้วแต่ต้น
ได้
เดี๋ยวดูภาพช้าอีกที ข้ามยังไงตรงไหน
อ่ะเดี๋ยววงเปลี่ยนสีฮะ เดี๋ยวดู
อืม สับคันโยกครับ สับคันโยกก็กลางล่ม